อีกหนึ่งอ่า
เอาอะ
ร้านเดียวช็อปเสื้อผ้าสองคนยังไม่ถึงร้อยเลยนะตอนเนี้ย
ได้หกสิบหกสิบบาท
ลดได้ไหมคะคุณพี่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูเยลนะคะ วันนี้จะเดินทางกันไปที่ตลาดอะไรนะ
มันยังชื่อช่องนี้อยู่เหรอ
ใช่ เพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนชื่อก็ชื่อนี้ไปนะคะ แต่ว่ามีสมาชิกใหม่อีกหนึ่งคนก็คือพี่นุ่นใช่
กระเทย
เป็นกระเทย <laughs> วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปที่ตลาดปัฐวิกรณ์ที่เขาบอกว่า โอ้โห มันถูกของมันถูกอะไรอย่างนี้
มึงช้าไปปะเนี่ย
เออช้าช้าอะ
เขาฮิตกันเมื่อสองปีที่แล้ว
จริงไม่ว่างเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะต้องไปทำภารกิจที่นั่นโดยการที่เราจะมีงบให้คนละแค่สองร้อยบาทในการไปเลือกเสื้อผ้าที่นู่นแล้วมาดูกันว่าเดี๋ยวตัวต้องเป็นกรรมการให้เขากับกระเทยนะกับกับพี่นุ่นนะ
เหรอ โห จะทำใจได้ไหมเนี่ย
ว่าแบบว่า
เป็นกลางไหมเนี่ย
ว่าใครที่แบบว่าเออแต่งตัวแล้วมันออกมาดูดีอะไรอย่างนี้
สวยใช่ไหม เดี๋ยวจะเป็นกลางให้มากที่สุด
เดี๋ยวให้ตัวคิดไอ้นี่ไว้ก่อนคอนเซปต์ไว้ก่อนคิดธีมไว้ก่อนว่าต้องเป็นธีมประมาณไหน
ธีมเหรอ อ๋อโอเคโอเค
เช่นแบบ วาย ทู เค อะไรอย่างนี้
สมมุติว่าธีมไฮโซ
อ่า
ธีมหน้าหนาว
อ่า
ธีมปู
ฮะ
แต่งเป็นปูอะ
แต่เป็นปูเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปรับกระเทยก่อนนะคะ
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้เรานัดกระเทยไว้อยู่ที่นู่นนะคะ พระรามเก้าไปจ้ะ
แมนแมนผมไม่เปิดไม่เปิด ไม่เปิดไม่เปิด
เปิดเปิดได้วันเปิดได้วัน
แรงมาก
วันนี้เรามีกติกาเรามีเกมให้เล่นตอนไปปัฐวิกรณ์กันก็คือว่าเราจะมีงบคนละสองร้อยบาทในการไป
ยังไงแม่
มีตังค์เอาตังค์มาปะเนี่ย
มี
เอานี่นะ
ใน
ยี่สิบ
โอ้ยอีดอก ในการไปเลือกซื้อเสื้อผ้าที่นั่น เออ ซื้อแล้วก็แต่งตามสไตล์ที่โอบอกอ่ะอันนี้วันนี้เอาอะไร
สมมติสมมติธีมให้ให้ให้เลือกไปเลยใช่ไหมแบบไม่รู้ใช่ไหม
คอนเซ็ปต์อะไรเอาคอนเซ็ปต์อะไร เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
คิดอยู่สองธีมนะธรรมชาติหรือมหาสมุทรดีเอาเป็นธีม
โอ้โห
อืม
ธรรมชาติดีกว่า
ธรรมชาติธรรมชาติไปปากคลองตลาดสิจะไปทำไมปัฐวิกรณ์
ไปไปไปตีความเอาเองธรรมชาติแบบไหนเป็นดอกไม้ไหมหรือเป็นสีเขียวหรืออะไรไปตีความเอาเองธรรมชาติเอาให้สวย
เอาธรรมชาติเหรอ
หน้าก็ไม่ธรรมชาติกัน
นี่
ธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ
แล้ว <laughs> ยังไงก็ไม่ธรรมชาติอ่ะ
ไม่ได้เลย
คือทั้งตัวไม่มีอะไรธรรมชาติเลยอ่ะเออ
ธรรมชาติหนึ่งแล้ว
นั่นแหละไปคิดกันเอาเองธรรมชาติ
จริงๆเราอยากได้รางวัลอยู่นะเพราะว่าเอาไปเป็นแบบน้ำยาฆ่าเชื้อราก็ยังดี
คืออะไรวะน้ำยาฆ่าเชื้อรา
คือเชื้อราแล้วว่างั้น
อ๋อ
โอเคไปค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดปัฐวิกรณ์ป่ะถึงเรียบร้อยตลาดปัฐวิกรณ์เอ่
เย
อเริ่มก่อนถ้าสมมติว่ามึงเจอร้านไหนมึงก็บอกกูโอเคป่ะ
ใส่คุยเลย
เออ
สองร้อยนะอย่าลืม
เออเดี๋ยวกูถ่ายให้สองร้อยสองร้อยโอเคป่ะ
ธีมธรรมชาติ
นี่เหรอ มึงธรรมชาติจริงๆใช่ไหม
จริงหมด
เฮ้ยได้อยู่นะแนวขนสัตว์แต่ว่าน่าจะเกินราคา
ได้ป่ะ
เออใช่ไม่ใช่สองร้อยแน่นอน
เออ หรอ ยังหาแม่ค้าไม่
กว่าเขาจะได้
เป็นชุดอย่างเงี้ยไม่ได้หรอก
เจอเลยอ่ะ
เนี่ยแต่อย่างนี้อย่างนี้ได้อยู่นะสี่สิบนะ
เราจะ
เสื้อตัวสี่สิบนะ
เออว่าถูกนะสี่สิบบาทเนี่ยถูกนะ
หรือพี่นุ่นจะแค่ใส่หมวกกับถุงเท้าแล้วแก้ผ้าก็ได้นะ
หรอเป็นธรรมชาติหรอ
ได้ได้ได้อาจจะชนะก็ได้นะ
ชุดชุดวันเกิด เออไม่แน่นะ
<laughs>
นี่เอาตัวนี้ นะ ตัวนี้ยี่สิบบาทใช่ไหมคะเอานี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
ดอกดอก
ดอกไม้ดอกไม้ว่ะได้
ทำไมได้แล้ว ทำไมได้แล้วล่ะ
อ๋อธรรมชาติค่ะ
ไม่ตัวเล็กไงหาเสื้อง่าย
โอ้
เออ
ไอ้ตัวใหญ่อ่ะ
ย งบสองร้อยมันอั้นเกินไปอ่ะ
<laughs>
ยี่สิบบาทเลยนะยี่สิบบาทเลยนะ
ได้เสื้อหนึ่งตัวละ
เออยี่สิบบาททั้งร้านนะเธอ
พี่นุ่นลองหาดูก่อนดิ
เออเอาทำไมอ่ะธรรมชาติก็ดอกดอกนี่แหละ
ใช่ดอกดอก
จัดไปค่ะ
มันจะต้องสู้ยังไง
นะคะ
สี่สิบบาทนะได้สองตัวละ
อ่ะ ต้องเหลือแน่ๆเลย
นี่ค่ะคุณพี่ เออนี่ก็ดอกอยู่นะ ธีมธีมธรรมชาติอะค่ะพี่เอาไหนดีคะ
เอออันนี้อันนี้ได้อยู่นะอันนี้ได้อยู่นะ
เออ ปล่อย
อ่าอันนี้ได้อยู่
ปล่อยงูเข้าป่า
โกงอ่ะได้แบบได้ได้คำปรึกษาจาก professional อ่ะเออ
เฮ้ยอันนี้ได้อยู่ดีดี ใส่ได้ ใส่มางูเหลือมนะ
อ่ะอีกหนึ่งอ่ะ
เอาไหม
เออเออนี่นี่ร้านเดียวนะร้านเดียวนะเออ ร้านเดียวช็อปเสื้อผ้าสองคนยังไม่ถึงร้อยเลยนะตอนเนี้ย
ได้หกสิบหกสิบบาท
ลดได้ไหมคะคุณพี่
โอ้จะลดอีกเหรอ
มึงไม่พอเขาหรอ
สามตัวห้าสิบ
สามตัวห้าสิบเหรอ มึงต่อขนาดนี้เลยเหรอ ได้ไหมได้ไหม กางเกงอะดิหนักหนักตรงกางเกงนี่แหละ
เออ กูต้องไปเอาชุดขนอันนั้นให้ได้
โอเคค่ะงั้นเอาค่ะ
พี่นุ่นน่าจะต้องใส่กางเกงช่างๆเงี้ย
เฮ้ยมันธรรมชาติตรงไหนอะ
ดิกกี้
ดิกกี้
ดิกกี้ไง
ตัดตัดกำลังตัดกำลังอะ
<laughs>
เออ
เออ
ก็ธรรมชาติก็เป็นผู้ชายไงปกติธรรมชาติเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ใช่ดิกกี้
อ๋อหมายถึงว่าให้มันย้อนกลับการแต่งตัวเป็นผู้ชาย
<laughs> เออใช่ใช่ เป็นแมนแมนอ่ะเออแมนแมนอ่ะ
ว่าให้มันเป็นธรรมชาติที่มันเกิดมาเงี้ยหรอ เออ
ได้อยู่นะเคยใส่ไหมอย่างเงี้ย
เคยใส่ดิพี่นุ่นเมื่อก่อนมันเด็กช่าง
<laughs>
ใช่
ช่างอะไร
ช่างเย็บผ้า
อะไรวะ
ชงไม่ทันคิดไม่ทัน
<laughs>
เออ
ไปไปไปมีอีกเยอะมีอีกเยอะเดี๋ยวเดินเดินไปดู
ไปไปไปดูก่อนไปไปคุยไปไปคุยดูไป
จะไปเจอไปเจอแบบ อุ้ย
ราคายังไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
เรามีงบแค่เหลือร้อยแปดสิบแล้วตอนนี้
ใช่เยลเหลือร้อยหกสิบแต่ว่าเยลได้ครบ
ไม่ใช่เหลือร้อยแปดสิบก็ก็ก็พอนะกางเกงกับเสื้อไง
เผื่อได้เสื้อขนอันนั้น
อ๋อโอเคโอเคยังชอบตอนนั้นอยู่
ขนหมอย
เฮ้ย
ธรรมชาติจ้ะ
ธรรมชาติเลยใช่ไหมที่มันร่วงแล้วก็มาเก็บทำโอ้โหเยี่ยมมาก
เออ <laughs>
ไปดูไปดูไปดูได้ยัง
เล็งตัวนี้ไว้อยู่
ธรรมชาติตรงไหนวะ
ธรรมชาติของยอดมนุษย์ก็คือเป็นตูดฟรุงฟริง
อ๋อธรรมชาติของกระเทย
เออ
ถามดิถามถามคุณแม่คุณแม่ว่าราคาเท่าไหร่ลองถามแม่ดู
ไม่ได้แน่ แปดสิบแน่นอน
เดี๋ยวถามให้ดู โทษนะคะอันนั้นตัวเท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเองอะวะ
เฮ้ยก็ยังเหลืออีกนานเลยอีกสามปี
มันเป็นคู่นะซื้อไปคนเดียวมันจะเหงานะ <laughs> นี่เยลได้อันนี้แล้วเดี๋ยวเยลจะซื้อไปยี่สิบบาทใช่ยี่สิบบาทเข็มขัด
สวยด้วย คันไม่ได้เลยคาดไม่ได้เลย ลองแล้วคาดไม่ได้เลย
<laughs> คือพยายามเลือกแล้วแต่ว่าไม่มีเลยใช่ไหมไม่ได้เลยเหรอไม่มีเอวของตัวเองใช่ไหม
ไม่ได้เลย ไม่ใช่ไม่มีของนะไม่มีไซส์
<laughs> ทำใจ
แต่ได้อันนี้จะลองเลยอ่ะ
นะ ทำใจนะ
จะลองเลยเหนื่อยมากเลย
ดังนั้นนะคะสนับสนุนด้วย คีโอไฟเบอร์นะคะตอนนี้พี่นุ่นลดมาสิบกิโลแล้ว
สิบเจ็ดกิโล
เออ อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่า ผ่านอีกสักสองเดือนเนี่ยจะมาเดินตลาดปัฐวิกรณ์อีกรอบเนี่ยอาจจะใส่ไซส์
จริง
เอส หมดเลยก็ได้
เอาสิเดี๋ยวเจอกันได้จุดเริ่มต้นต้องขึ้นอยู่กับคีโอนะ
เออ <laughs> เกลียดการขาย
<laughs>
ไปกลับบ้านดีกว่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะพอแล้ว
พี่โดนพอยังอ่ะคิดว่าชนะชนะไหม
ยังไม่พอ ยังไม่พอแต่ว่าไม่มี
ยังไม่
ไม่มีตังค์แล้ว
ไม่มีไซส์
ไม่มีไซส์ด้วย
มาหนึ่งไม่มีไซส์สองไม่มีตังค์เหลือตังค์อยู่สามสิบบาท
ไม่พอ
อันนี้ใช้ไปทั้งหมดหกสิบบาทพี่นุ่นใช้ไปร้อยเจ็ดสิบบาท
โอเค
ใช่
ไป
ไปเดี๋ยวไปแต่งตัวกันดีกว่านะคะแล้วเจอกันไป
จัดเซต มาสรุปนะใครได้อะไรบ้างอ่ะ กี่อย่างกี่บาท
เอาเสื้อสลัด
ถุงถึงค่ะหมดอ่ะเอาไปไหนสรุปมาซื้อได้อะไรมา
นี่ดิฉันได้มาสองตัวค่ะ
ยังนึกไม่ออกอะนะว่าจะแต่งยังไงให้มันเข้ากันอะ
เออ
เอาไปตัดเป็นประดิษฐ์ตัวเอง
เสื้อลายคริสต์มาสหนึ่งเสื้อลายคริสต์มาสหนึ่งแล้วก็เสื้อลายหมู
เสือดาว
เสือดาวเหรอ
เออเสือ
นี่มัน
งูหรือเสือ
เอองูเปล่าวะ
อ๋อ
งูหรือเสือวะ
ใส่ออกมาเป็นหมูไม่เอานะ
เป็นหมูกินงูอันนี้ตัวนี้ยี่สิบบาทตัวนี้ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อตัวนี้แพง
เออ
ตอนนี้งบยังเหลือสามสิบบาท
อืม
เออใช้ไปร้อยเจ็ดสิบทำมาพูด
เธอเธอดูพื้นที่ด้วยเธอดูพื้นที่เสื้อด้วย
เอาไปตัดเป็นอะไรได้เยอะนะเนี่ยเนี่ย
ถามจริงอันนี้ อันนี้อันนี้เสื้อหรือผ้าห่ม ถามจ้าของฉันไม่ขี้เกียจแล้วฉันขี้เกียจ
มันมันพอดีตัวเลยเนี่ย
อันนี้
เออไม่อยู่ที่ทำเลยอ่ะ
ยี่สิบบาทเสื้อยี่สิบบาทเออกางเกงนี่จ้ะ
อืม กระโปรงหรือเปล่าเอากางเกงเหรอ
กางเกงยี่สิบบาทเออแต่กลัวแบบว่ามันจะดูแบบว่าไม่หรูหราก็เลยแบบว่าได้นี่มาเข็มขัดยี่สิบบาท
อืม เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อ๋อเข็มขัดโอเคไป ดี ไอ วาย นะแล้วก็มาอธิบายกันว่าคอนเซปต์ของตัวเองคืออะไร ไป
ใครชนะดู
ดู ใครชนะดูเลย
ยังไงก็เห็นอยู่แล้วว่าใครชนะ
เอาไม่อธิบายคอนเซปต์อะไรกัน
อ่ะอธิบายนี่
อธิบาย
นี่อันนี้เป็นแบบดอกไม้ไงธรรมชาติใช่ไหมที่น้องได้อันนี้ดอกไม้
อืมอืม
อันนี้ก็นี่พงไพรนี่เออได้ปะล่ะ
อืม เข็มขัด
เข็มขัดเอามาใส่เพื่อแบบไม่ให้มันแบบ
อ๋อ
ดูดูดูล้นๆอะไรอย่างงี้ก็เลยเอามาใส่
อ๋อโอเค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 
แต่ชุดนี้หกสิบบาทนะ
ไม่ได้เลย
เป็นไงพี่นุ่น
คิดได้แค่นี้หรอ
พี่นุ่นเป็นไง
อ่ะไหนไหนมึงอธิบายสิ
นี่คือคอนเซปต์ของธรรมชาติที่แท้จริง
ทำไม ยังไง
นี่คือแม่ผึ้งพุ่มพวง ขยับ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 
เกี่ยวนี่อะไร เกี่ยวอะไร
ต่อมาสิขยับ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 
ไอเสื้อน่ะเอามาผูกหัวใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็
แล้วอันนี้ไม่ตัดเหรอเสื้อเสื้อไม่ได้ตัดอะไรฮะ
ไม่ตัดเลย เน้นเป็นความธรรมชาติที่สุดซื้ออะไรมาปุ๊บจับสวมแบบนั้นปั๊บ
อืม
อันนี้คือธรรมชาติยังไงนะ
อันนี้เหรอคะ
อืม
เห็นไหมเนี่ยสีอะไรสีเขียวเป็น
เออ
อืม
สีของธรรมชาติ
อ่าธรรมชาติของกระเทย
เออ
มีความวิ้ง
ต้องแบบมีวิ่งวับวิ่งวับวิ่งวับอะไรอย่างเงี้ยปีปีกิจไหมล่ะ
เออ แล้วเนี่ย อันเนี้ย
อันนี้เหรอจริงๆเอามันเหลือไม่รู้จะเอาอะไรทำอะไร
รู้จักไหมรู้จักไหม
รู้จักรู้จัก
จับ
อ่ะดูอย่ามาเล่นกับไฟ
ไป
อ่ะเนี่ย
ดูก็รู้เลยว่าใครชนะ
ทำไมสีหน้าเป็นแบบนั้นนะ อย่าเป็นแบบนั้นที่สีหน้าเนี่ยไหนพูดมาสิ
จะจะตัดสินแล้วนะ
ตัดสินเลยต้องตัดสินเลยหุย
หนักใจเหรอ ยังมีอะไรต้องหนักใจเหรอ
หนักใจเลยเราอะตัดสินสิ
ให้เสมอ
เอาทำไมอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้
ห่วยแตกทั้งคู่เลย
ไม่
ไม่รู้จะให้ใครเลย
ไม่ได
มัน้ไม่มีใครได้คะแนนอ่ะ
เพราะอะไร
เอานี้ไม่ล่ะเกณฑ์คนไหนหน้าอ้วกสุดก็ชนะไปแล้วล่ะ อย่างนี้ได้ไหมล่ะ
ทำไมมึงเปลี่ยนเกณฑ์อย่างนั้นมึงก็ชนะเดี๋ย
คือมันก็สูสีอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้คุณต้องให้คะแนนก่อนอ่ะเอาเรื่องความสวยงามก่อนก็ได้อ่ะ
ความเสี่ยง
จี
อุ้ย
ไม่ใช่ให้ให้ให้กูให้ความสวยงาม
อ้าว
อุ้ยพูดอย่างงี้
มันจะมีไหมเนี่ย
พูดอย่างงี้อ่ะ
มันจะมีไหมเนี่ยความสวยงาม
เออ
ทำไมอ่ะอันนี้อันนี้ชุดเดินพารากอนทำไม
ไม่สวยตรงไหนหรอ ไม่สวยตรงไหนหรอมี
ทุกตรงเลย
มีนมมีผมตรงไหนหรอ
มึงไม่มีผม
อืม
ทุกตรงเลย
อ่ะสรุปความสวยงามนี่ได้กี่คะแนนพี่นุ่นได้กี่คะแนน
เต็มสิบเหรอ
เต็มสิบเต็มสิบให้กี่คะแนน
ลบหนึ่ง
ได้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 หก
เฮ้ยเยอะนะอ่ะเขาเขาเขากี่คะแนน
ได้หกจุดห้า
ตรงเนี้ยเนี่ย นี่มันสกอยเนี่ย
อะไรวะ
ใช่ไงมันตะกอยไง
ไหม ห้ากว่ากูชนะมึงนี่
ก็ใช่ดี
คันคันไหมเนี่ย
นิดนึงอ่ะ
ค่ะ
create create create
create ก็ให้ห้าเท่ากัน
อ่ะให้ห้าเหรอ
ให้ห้าเท่ากันทั้งคู่
ไอ้ขี้เอ็ดตรงไหนหรอ
ไม่ไงก็ไม่ได้ create เหมือนกันไง
กรรมการ
ใช่ไง
กรรมการโกงปะเนี่ย
ตบนะตบนะตบนะ
ไม่ใช่นี่ก็ไม่ได้ create เหมือนกันไงนี่ก็ไม่ได้
อ๋อ
create เหมือน
โอเ
เอ
กัน
ค
ออ่ะเลือกราคาราคา
ราคาก็อยู่ในงบสองร้อยบาททั้งคู่ไงถูกต้อง
เอ้าอย่างนี้กูก็ชนะมึงแล้วนะเพราะกูได้สิบเอ็ดจุดห้า
ฉันต้องชนะเพราะฉันใช้เยอะกว่า
ใช่ใช่
มึงได้แค่สิบไอ้สิบเอ็ดคะแนนมึงอย่ามาพี่นุ่นไปเลยมึงถอดเสื้อแล้ววิดพื้นเลย
เอาไปพื้นแล้วทหาร
วิดพื้นเร็ว
วิดพื้นเร็ว
วิดดิ
ยังไม่
ไปหาวิดพื้นเร็ว
วิดไป
ยังไม่เคยสำเร็จเลยสักครั้งเลย
อ้าว
อ้าวโอเคค่ะก็วันนี้นะคะเยลชนะมัน
เดี๋ยวชนะ
ไปแค่จุดห้าเอง
สุด จุดห้าจุดห้าไม่ไม่นี่เลยอ่ะไม่แบบว่าไม่ภูมิใจเลย
แข่งนี้
ไม่ดีใจเลย
แล้วแข่งกัน
จะ
ตัว
ทำไม
ดีใจอะไรก่อนเราจะแข่งกันทำไมก่อน
เอ อเสียตังค์
ไม่มันไม่อลังมันไม่อลัง
อ๋อ
โอ้ยเธอเธอให้งบน้อยป่ะสองร้อยเอง
ไม่มัน มันไม่อลังไง
เนี่ยเนี่ยแล้วเนี่ยหกสิบบาทอะสิหกสิบบาทได้ขนาดเนี้ยก็โอเคแล้วปะ
อืม
ก็โอเคนี่เป็นพื้นใช้ชีวิตประจำวันได้เลย
ใช้ได้ใช่ไหม
นี่ก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เนี่ย
เออแล้วอันนี้ใช้ชีวิตในประจำวันไม่ได้ตรงไหนเนี่ย
ไม่ได้ตรงไหนไม่ได้ตรง
ประจำวันได้
ตรงไหน
ไหนเนี่ย
ที่ศรีธัญญา
เออ <laughs> อ่าโอเคค่ะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ได้ตรงไหน
subscribe นะคะ เจอกันบ๊ายบาย
ใส่